ถ้าวันนี้หนูไม่มียูจินหนูอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มักเจอดราม่ามากมาย รวมถึงต้องฝ่าฟันอุปสรรคในเกือบทุกดราม่ามามากพอสมควรสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจ พร้อมเล่าเรื่องราวถึงมรสุมปัญหาและดราม่ามากมาย ที่เธอเคยเจอมาอย่างหนักหน่วง พร้อมเปรียบเปรยตัวเองเหมือนดั่งแมวเก้าชีวิต เผยทุกวันนี้ลูกคือทุกลมหายใจ อยากเป็นแม่ที่ดีให้กับลูก พร้อมกล่าวเสริมว่าหากไม่มีลูกปัจจุบันอาจไม่มีลมหายใจเหมือนอย่างทุกวันนี้แล้ว โดยเจนนี่ได้ออกมาเปิดใจพร้อมเล่าถึงมรสุมดราม่าที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตอย่างท้าโถม จนเธอเกือบเซตั้งหลักไม่ได้ โดยเธอได้กล่าวว่าหากต้องนิยามในชีวิตของตัวเองกับสิ่งที่ตนเคยพบเจอตลอดระยะเวลาที่เธอได้เดินทางมา ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันก็คงเปรียบเปรยได้เหมือนแมวเก้าชีวิต พร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่ามันผ่านอะไรมาเยอะมากๆ พอมาวันนี้เหมือนเป็นเจนนี่เวอร์ชั่นใหม่ พี่ก็เหมือนเป็นพี่ชายคนนึงที่หนูอยากบอกให้รู้ว่าวันนี้หนูโตขึ้นแล้วนะคะ จะบอกว่าไม่ร้องไห้ก็คงไม่ได้ แต่อยากให้รู้ว่าหนูดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ซึ่งเจนนี่ยังได้กล่าวอีกว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เจอดราม่าก็ร้องไห้ถ่ายวิดีโอโวยวายงี่เง่าเหมือนเด็ก เดี๋ยวนี้พอเจอดราม่าก็จะคิดวิเคราะห์แยกแยะตั้งสติก่อนทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าจะมองข้ามหรือว่ามองผ่านไม่ตอบไม่สนนะคะ แต่จะตั้งสติก่อนว่าแบบไหนถึงจะดีที่สุด โดยวิธีการปล่อยวางของเจนนี่หลังจากที่เจอกระแสดราม่าถาโถมเข้ามาอย่างมากมาย หากเป็นเมื่อก่อนเธอคงใช้วิธีการในการควบคุมทุกอย่าง เพราะว่าเธอคิดเสมอว่าเธอสามารถควบคุมได้ หากใครด่าเธอก็สามารถที่จะควบคุมได้อยู่เสมอ พร้อมกล่าวอีกว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาด่าฉัน หรือแม้แต่มีปัญหาที่เกิดในค่ายภายในครอบครัวกับเด็กศิลปินในค่ายที่อยู่ในสังกัดของเธอ เธอก็มักจะคิดอยู่เสมอว่าเธอสามารถควบคุมได้ ว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ จนทุกวันนี้เธอเพิ่งเริ่มสังเกตได้ว่าเราควบคุมไม่ได้และเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ สิ่งที่พอจะเปลี่ยนได้ณวินาทีนี้ตอนนี้นั่นก็คือตัวตนของเธอเองเท่านั้น พร้อมกล่าวเสริมอีกว่าคิดเสมอว่าเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขได้แล้ว เพราะเราไม่ยิ้มเลย วันนี้ในวัยด้วยอายุ 29 ปี กับประสบความสำเร็จขนาดนี้จะใช้ชีวิตยังไง คือต้องคิดให้เยอะขึ้น อย่างอะไรที่ควบคุมไม่ได้ คือให้เปลี่ยนที่ตัวเองแทน โดยเธอยังกล่าวอีกว่าหลังจากที่เธอเปลี่ยนความคิดชีวิตของเธอนั้นก็ได้เปลี่ยนไปในทันที ซึ่งเจนนี่ยังได้กล่าวถึงสามีของเธออย่างยิวฉัดดังนี้ว่าเธอเคยเกือบเลิกกับสามีเพราะคนอื่นมาเยอะมาก โดยเธอได้พยายามขอโทษเขาทุกครั้งที่มีโอกาสตั้งแต่ที่เขาเข้ามาในชีวิตก็ได้พบว่าเขาเครียดไปตามกับเธอด้วย จากคนที่เคยมีพลังบวกเยอะในตอนนี้กลับรู้สึกว่าในชีวิตมีแต่เรื่อง toxic ซึ่งเจนนี่ยังมองว่าตั้งแต่ที่เธอได้ตัดทุกอย่างออกไปจากชีวิตเหลือแค่เราและลูก เธอก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น พร้อมขอบคุณที่เขายังอยู่ สืบเนื่องด้วยเพราะว่ามีเรื่องราวดราม่าตั้งแต่ช่วงที่เจนนี่แต่งงานกันมา วันเปิดตัวก็โดนดราม่าไปครึ่งประเทศ แต่งงานแล้วก็ยังโดนด่า พอมามีลูกด้วยกันก็บอกว่าท้องเร็วเกินไป จนกระทั่งที่เธอมามีครอบครัว แยกบ้านออกมาอยู่ด้วยกันเอง คนก็มาด่าว่าไปแย่งความรักของน้องของแม่ พอเธอเข้ามาอยู่กรุงเทพก็โดนด่าโดนว่าสารพัดว่าไปเกาะเขากินบ้างล่ะ เจนนี่จึงมองว่าสามีของเธอนั้นแมนมากๆที่ยังอยู่ตรงนี้ และสำหรับในส่วนของภาวะแท้งบุตร เจนนี่ก็ได้กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวนี้ว่ามันติดอยู่ในใจนิดนึงเสียใจมากๆ เพราะว่าบอกทุกคนตลอดเลยว่าอยากมีครอบครัว นี่ถ้ามีรูปติดฝาผนังก็คือ 5-6 คนขึ้นไป อยากมีลูกเยอะๆ อยากให้ตัวเองมีความสุขที่แท้จริง โดยเธอยังเล่าเสริมถึงเหตุการณ์ที่เธอได้สูญเสียลูกคนที่2ที่เธอนั้นตั้งใจว่าอยากจะมี เนื่องจากสภาพจิตใจของเธอในตอนนั้นไม่ค่อยมั่นคงเสียเท่าไหร่ทำให้เธอมีความเครียดสะสม อีกทั้งเธอยังนอนร้องไห้ทุกคืน จนทำให้เธอต้องสูญเสียลูกในท้องไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ พร้อมกล่าวโทษตัวเองว่าก็เป็นเพราะว่าตัวเธอนั้นเครียดมากจนเกินไป บางสถานการณ์ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็จะร้องไห้ออกมา ก็ยังโทษตัวเองที่ทำให้คนที่เรารักเสียใจมาก นั่นก็คือแฟนของเรา คือเขาร้องไห้เป็นเดือนๆเลย ซึ่งเจนนี่ยังได้กล่าวถึงลูกสาวที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจของเธออย่างน้องยูจินดังนี้ว่าขอบคุณที่เกิดมาขอบคุณที่มาได้ทันเวลา ไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดไม่มีเขาเราอาจจะตายไปแล้วจริงๆ เขาคือลมหายใจของหนูที่ทำให้อยากมีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน อยากตื่นมาทำงานเพื่อเขา อยากเป็นคนที่ดีขึ้น และอยากเป็นแม่ที่ดี รวมถึงอยากเป็นเจนนี่เวอร์ชั่นใหม่ และอยากให้สังคมเปิดใจขึ้นก็เพราะว่าเขา เพราะเราไม่อยากให้ลูกโตมากับแม่ที่โดนทัวร์ลงบ่อยๆ ทุกวันนี้ตั้งแต่มียูจินจากที่เมื่อก่อนถ้าลงคลิปหรือลงรูปอะไรก็ตามแต่ จะมีคนมาทัวร์ลงต่อว่า 80% แต่ทุกวันนี้แทบไม่มีเลย แถมยังมีคนมาปกป้องด้วยซ้ำ ถ้ามีใครมาด่าเราจะรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าระยะเวลามันพิสูจน์แล้วตั้งแต่ที่เรามีลูกมันดีขึ้นจริงๆ ชีวิตหนูสามารถทำทุกอย่างเพื่อเขาได้ สามารถตายแทนเพื่อเขาได้ คำนี้ที่พ่อแม่เขาพูดกัน เราไม่รู้เลยว่ามันรู้สึกอย่างไร แต่วันนี้เรารู้แล้ว โดยสุดท้ายข้อคิดที่เจนนี่ได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนั้นไม่ใช่วัตถุต่างๆนานา แต่ค้นพบว่าสุดท้ายแล้วชีวิตนี้ก็แค่ต้องการความรักภายในครอบครัวเพียงเท่านั้นเอง ต่อจากนี้ไปเธอพร้อมจะเป็นพลังงานใหม่ที่ดีให้แก่คนรอบข้าง และพร้อมเป็นเจนนี่เวอร์ชั่นใหม่ที่ดีและเติบโตขึ้นมากกว่าเดิม